จากวิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงสุดขั้ว สู่ความร่วมมือของทุกภาคส่วน พร้อมเร่งยกระดับการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง การประชุมภาคีการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทย Thailand Climate Action Conference ครั้งที่ 3 เร่งเปลี่ยนผ่าน สานพลังภาคี สู่สังคมที่เป็นมิตรต่อภูมิอากาศ พบกับเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนการดำเนินงานในประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาคการเงิน และเยาวชน นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการ โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม และนิทรรศการการนำเสนอการแก้ไขปัญหา พร้อมตั้งรับ ปรับตัว สร้างภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มาร่วมกันเร่งหยุดวิกฤตด้วยพลังสมองและสองมือของพวกเรา ในงาน TCAC การประชุมภาคีการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทย ครั้งที่ 3 ภายในงาน Sustainability Expo วันที่ 3-4 ตุลาคม 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ไปพร้อมๆกัน คุณก็เป็นส่วนหนึ่งในพลังแห่งการเปลี่ยนผ่าน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อโลก เพื่ออนาคต เพื่อเราทุกคน